แตกไปสิครับพี่น้อง
ไหนวะ
Go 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 go
Take this order.
บอกว่ามันได้กระตันอะไรมา ว้าว้าออกกันวะ เหี้ย ออกจากปั๊มปืนไงวะ
โบช
แตกไปดิสัตว์ อ๋อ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  โอ้กูโดนลุมเอือ
ก็คนเล่นมันเก่งกว่าไงแค่นั้นแหละ ก็ถ้ามันได้ก่อนคือมันก็เก่งแล้วไอ้เหี้ย Get your ass back here! Fuck fuck เฮ้ย
เป็นไงบ้าง เอาไม่ทันละ
ตัวแดงมาถือขึ้น
เฮ้ยนั่นมันหลอกหักประทินนี่หว่าต้องลอง yes
I can
เป็นไง
Unlimited power โอ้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 ใครยิงกู มานี่ไอ้เหี้ย
This is no nightmare.
โอ้หลังหลังหลัง
ใครใครใครยิงกู ชักมึงไม่ให้หมดเลยสัส ไข่ไหม้แน่พวกมึงอะ
Your battle is finished.
ผมมายึดจุดโอม
อืมท่านกูโดนไล่ยิงอยู่
The impudence of your deeds.
โดนดูดไอ้เหี้ย
เออไอ้ยี่เจไดมันกูโน เกือบสวยแล้วตะกี้ จบเลย ทำมาทั้งหมด กูลองตัวนี้ดิเข้าเลน อ๋อ อะไรวะยังเล่นได้เป็นเลยอ่ะ
โอ้แพ้แก
สู้ทุกคนผมพยายามอยู่ทุกคนผมทำได้แค่นี้แหละผมปีนแดก
โอ้ยโอ้ยโดนตัน
เฮ้ยคนขยันได้แล้วเออโอเคกูค้างต่อ
เอาไอ้เหี้ยเพื่อเหี้ยอะไร
อะไรตึกหน้านี้ โอ้
Please
กูเหรอดูกูเหรอ
อย่าทำกูนะกูอยู่ อยู่ข้างหน้ากูเนี่ย ตีพี่ตีมัน ตีมัน
ไหนวะ
เนี่ยเอา
โอ้
มันยืนต่อยังไง มึงก็ได้ อ้าวไม่ตีเหรอเออ โอ้ยเย้ย
ไม่โอม
มึงจะรังแกน้องดิวะเนี่ยน้องยืนเฉยเนี่ย
ทำ ทำเพื่อนทำน้องกูเหรอฮะฮะกลับมานี่ดิ
อย่าทำน้องดิวะน้องเฉยๆเนี่ย
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววะ
เย้เย้กูทำอะไรที่นี่ ค้านเดี๋ยวเจอกูเนี่ยไอ้เหี้ย
ดีวันต่อ เอ่อโอ้โหฝั่งนู้นอย่างนั้นก็เวฟสิบห้าเออยังดี เอาแล้วค้างคนนี้แล้วเป็นคนค้างสินะ
เอ่อเอ่อเขาเริ่มแล้ว เขาได้หามละ
โอเค กำลังเลือกการ์ดอยู่บักเวนเอ๋ย
เฮ้ยเหี้ย ว้าดูท่าโค้ชกูโคตรเท่แบบไปลุย
โอ้บันเทิงบันเทิง
เอาไปไปฮันโซโลไปเนี่ย
อืม
บินไปเฮีย
อุ้ยอื้อหืออื้อหือ
โอ้โห
ช็อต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 อย่างเดียวช็อต
เดี๋ยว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 
โอ้โห
อย่างเดียว โอ้โห
เจ็ดเคหมดตี้
เก็บหมดตี้กันจังหวะนี้
ตี
หมดตี
เราคน้ เราคนคุณภาพกว่าเว้ย
แน่ใจนะมึงบวกเกิด
ดาไปเดอร์ดาไปเดอร์ดาไปเดอร์
เออเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เอ้ยไม่ยัง
โอ้อัดอัดแม่งอุ้ยไอ้เหี้ยโดน
ไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยเหี้ยเหี้ย
เออ เออโดนช็อต
อุ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
What the fuck กูโดนผลักขึ้นฟ้า
ไอ้เหี้ยเอื้อช็อต
ก็โยดามาบัฟให้มึงเนี่ย
โอ้เชียด โอเคเปลี่ยนตัวแบบ
ไอ้ฮันหนู
เล่นลุกละ
นั่นหนูเลยเยี่ย มากูฮานดีกว่ากูถนัดฮาน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว ไอ้เหี้ยดาร์กสิ่งเรียกกูแม่งพุ่งไปแล้ววะไอ้เหี้ย เต้พอเต้พอเต้พอ
ดาร์ธมอล โอ้
ดึง
โอ้
แตก
power เหี้ยอะไรกัน power แม่งมา พูด power หน้ากูไอ้
Unlimited power มึงฮะ
power เอื้อ
power เอื้อ
เลย
เฮ้ย
เอาหลังเอาหลังเอาหลังเรา เห็นไหมเห็นไหมสีแดงอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ยังไง
ใครวะใครวะ
เออ ไปไกลๆไอ้รักสิบเมตร
เขาบุกกันตรงนั้นกูอยาก
เอา โดน
โอ้ยมัน
ลงไป
ลัดกู
ฟิตมัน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 ฟิต
ลุ่มลุ่มลุ่มเออ ลุ่มแล้วลุ่มลุ่มมาลุ่ม
ดึง
กูลุมเว้ย
ลุ่ม
เฮ้ยเดี๋ยวหลังหลังหลังเทสบอลเทส
หมาหมูคือพลัง ดาร์เดอร์ดาร์เดอร์
ดามอดามอดามอ
อ้าบีบคอกูบีบคอกู
อืมดาร์ธเวเดอร์ดาร์ธเวเดอร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเลยใครเลย
ดึงดึง
อ่า
ใครเลย
เออดึงแม่งไอ้เหี้ยลอย
kylo ren เออ kylo ren
ใครเลยใครถือฟ้าไอ้เหี้ย
มาเนี่ยมึง เออ เขาผลักไป
ได้หมอบ
ครับผม
อืม
ยองแยงยองแยงเลยเหี้ย อะไรวะเนี่ยนี่กูสถานโลกเนี่ย
ไปไหนกัน อ๋ออ๋อมันชันกูฟันกู
เออ
อ้าช่วยด้วย
What
เฮ้ยกูจะเออ
โดนสตันเหรอ
เฮ้ยถอยก่อนใครใครเล่นถอยก่อนฮันโตฮันโตถอยมา
ช่วยด้วยช่วยด้วยมันอะไรกู
เราเป็นไงเออไอ้เหี้ยกูเห็นกูเห็น kylo ren แม่งปิวมาโคตรไกลเลยเมื่อกี้
เฮ้ย
เฮ้ยไปกลางเข้า
เฮ้ยเฮ้ยช่วยกูด้วย วิ่งหนีอ่า เออ
กลับมานี่กลับมานี่
โดนลุมละ
อันเนี้ยอันเนี้ย
หมอนี่ไอ้เหี้ยชนแม่งสัตว์
เกมเหี้ยนี่แม่ง
ไป
เจอนี่ไอ้เหี้ยวิ่งช็อต
โอ้โห
มานี่ไปไหนไปไหนมานี่
กูสัตว์ เอามันเอามันอ้าวเออ
อันเนี้ย
ไปไหน
ช่วยก่อนอันเนี้ยกูต้องการคนคนเสริมไอ้
อุ้ย
ไอ้สัตว์ ช่วยกูก่อนช่วยกูก่อนไอ้หลังไอ้ฮาร์ดใครต้องการลงหลังหลังหลัง
ยิงเยอะยิงเยอะอยู่ยิงเยอะอยู่ โอ้ยได้ไม่เด้อ
นี่ดาร์ธเวเดอร์มึงปิว
ปากเวเลอร์พิว
กูจะชิปวิ่งชาร์จหน่อยเฮ้ย
ปิวไหนแล้ว
เอาระเบิด ตาย มึงคิดว่ามึงสู้ฮานได้อย่างนั้นเหรอ
มาดิเอ้ยกู stun กู stun
ไหนวะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
นู่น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 วอกวอกวอกลุมลุมลุมมันลุมมันลุมมัน
ลูกมันลูกมัน
ไอ้เหี้ยหมาหมู
เออ
หมาหมูกำลัง
ปล่อยใครเราเล่น
เอามันเอามือเอาเออ
ช่วยด้วยมัน
เอ้ยเอ้ยหลังหลังหลังไอ้เหี้ย
ชนโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ออกมา
โอ้ว้าว
มันเอามันเอากูมันเอากู
เออ
โอเคสวยไม่เอากูละมันตายหาละ
เออไอ้สัส
เฮ้ยมานี่
ไอ้ยัดเวเดอร์มาเอากูละ
ได้ดีว่ะ
โอ้
ไม่ไอ้เหี้ยรักเวเดอร์สัตว์เวเดอร์เวเดอร์สัตว์
ดาร์ธเวเดอร์เหรอฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดาร์ธเวเดอร์เหรอฮะ
โอ้ย
บึ้ม
โอ้ย
โอ้โดนช็อตโดนช็อตโดนช็อต
อ้าว
เออ
ไม่โดนฉันไม่โดนโอเค
เอ้ากูผิดทาง
โอ้ โหโดนหักอุ้ยโดนหักไอ้เหี้ย
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ตอนเนี้ยคู่หูต้องคู่ตัวเนี้ยใช่ไหม ฮานโซโลมา
โดนลุกเหรอ
เอออันโตโล
แล้ว
โดนลุก
นู่นนู่น
เอ้ย
ดัดจีเด็ดดัดจีเด็ด
ไปไป
ช่วยด้วยช่วยด้วยฟังกูฟังกู
มานี่เดี๋ยวไอ้หลานเร็ว
โอ้โดนช็อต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 
อืมคนอ๋ออ๋ออ๋อช่วยด้วยช่วยด้วยทุกคนมันจะฆ่ากูแล้ว
มานี่
สวยตัง เออกูโรยเหี้ยเลยตะกี้ เซฟว่ะ
อยู่ไหนวะดาร์คเบียดไปไหนละ อืม
อ่ะช่วยด้วยช่วยด้วย
ว้าว
เออ
เอออ้าวโอ้โดนลู
เย้
เย้
ชนะโว้ย
ชนะแบบทุลักทุเลเฮีย
ไอ้เหี้ยไม่งโคตรปั่นเลยจัด
จีจี
ชนะโว้ย
กูขออยู่ฝั่งจักรวรรดิบ้างได้ไหมไอ้เหี้ยให้กูอยู่แต่เจไดไอ้สัสกูขอจักรวรรดิ
จักรวรรดิแล้วไงไอ้เหี้ยโดนเจไดลุมจ้วน
เจไดแม่งคนหนึ่งผลักคนหนึ่งดึงไอ้เหี้ย
แม่งโดนบูลลี่
โดนบูลลี่
นี่ฝั่งฝั่งเจไดแม่งเข้าทุกคนอ่ะสี่คนแม่งเข้าทุกคน
ไอ้เหี้ยดาร์ซีเดสแม่งโดนอัดเข้ารูแล้วมันแบบลุมแบบสามคนลุมฟันแล้วฮานโซโลยิงอยู่ข้างนอกไอ้เหี้ยมึงก็รอดให้มึงไอ้สัส
โอบิวันผลักใครใครดึงกลับมาเมื่อกี้ใครดึงกลับมาวะ
อันนาคินดึงบุ่ม